การใช้กฎแรงดึงดูดจากหนังสือ The Secret EP 7 เป็นตอนจบนะคะ เรามาถึง EP สุดท้ายกันแล้ว คนที่ติดตามจนมาถึง EP นี้ คุณเป็นคนที่สุดยอดมากๆเลยค่ะ คุณคือผู้สร้าง และคุณคือคนที่ทำให้โลกนี้เติบโตในทิศทางที่ควรจะเป็น เพราะทุกชีวิตบนโลกนี้เกิดมาเพื่อที่จะเติบโตและพัฒนา อยากให้คุณรู้ว่าคุณมาถูกทางแล้ว และใน EP นี้เราจะมาพูดถึงความลับของการเปลี่ยนโลกกันค่ะ คุณรู้ไหมว่าคนเราจะมองในสิ่งที่ตัวเองต้องการ และในขณะเดียวกันก็มองในสิ่งที่ตัวเองไม่ต้องการด้วย หรืออาจจะสนใจมากกว่าสิ่งที่ตัวเองต้องการด้วยซ้ำ และในสังคมที่เราอยู่จะพอใจเมื่อได้ต่อสู้กับสิ่งต่างๆ เช่น ต่อสู้กับโรคมะเร็ง ต่อสู้กับความยากจน ต่อต้านสงคราม ต่อต้านยาเสพติด ต่อต้านการก่อการร้าย ต่อต้านความรุนแรง ซึ่งเรามักต่อสู้กับทุกอย่างที่เราไม่ต้องการ โดยที่เราไม่รู้ว่าการทำแบบนั้นจะทำให้เราต้องต่อสู้มากขึ้น และไม่มีวันสิ้นสุด เพราะสิ่งใดก็ตามที่เราให้ความสนใจ และคิดถึงมัน เราจะสร้างสิ่งนั้นขึ้นมา ยิ่งเราไม่พอใจอะไร เกิดความขัดแย้งและเป็นทุกข์ มันจะเท่ากับว่าเราไปเพิ่มพลังให้กับสิ่งนั้น ยิ่งเราผลัก เราจะยิ่งเจอแรงต้าน และสิ่งที่เราต่อต้านจะยิ่งทนทาน เพราะยิ่งเราต่อต้านอะไร มันเป็นการบ่งบอกว่าเราไม่ต้องการสิ่งนั้น เพราะมันทำให้เรารู้สึกไม่ดี การแสดงอารมณ์ของคุณยิ่งรุนแรงมากเท่าไหร่ สิ่งนั้นจะยิ่งวิ่งเข้าหาคุณ การต่อต้าน มันก็เหมือนการที่เราพยายามเปลี่ยนภาพที่เราฉายออกไปแล้ว เราเปลี่ยนมันไม่ได้ แต่เราสามารถสร้างภาพใหม่ขึ้นมาได้ และคนส่วนใหญ่มักจะคิดว่า ถ้าเราอยากกำจัดอะไรสักอย่างจริงๆ เราจะต้องให้ความสนใจกับสิ่งนั้นมากๆ ซึ่งมันเป็นความคิดที่ไม่ถูกต้อง และที่ถูกต้องก็คือ คุณต้องทำตรงกันข้าม เหมือนที่แม่ชีเทเรซาเคยบอกว่า ฉันจะไม่ไปร่วมเดินขบวนต่อต้านสงคราม แต่ถ้ามีการเดินขบวนเพื่อสันติภาพ ฉันจะไปด้วย ซึ่งมันแสดงให้เห็นว่าท่านเข้าใจกฎของจักรวาล ฉะนั้นถ้าคุณจะต่อต้านสงคราม คุณต้องหันมาสนับสนุนสันติภาพ และถ้าจะต่อต้านความยากจน คุณก็ต้องหันมาสนับสนุนให้คนมีกินมีใช้ ถ้าคุณต่อต้านอะไรจงหันไปสนับสนุนสิ่งตรงข้าม และนี่แหละคือเหตุผลว่าทำไมเหตุการณ์บางอย่างที่เกิดขึ้นบนโลกใบนี้ จึงขยายใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ เพราะคนจำนวนมากให้ความสนใจ และจำนวนคนที่สนใจเรื่องก็จะแผ่ขยายออกไปเรื่อยๆ มากเท่าไหร่ สิ่งนั้นก็จะยิ่งอยู่คงทนและอยู่นาน เหมือนเราเข้าไปสนับสนุนให้เหตุการณ์นั้นมันเกิดขึ้น แต่ถ้าเราไม่สนใจมัน เอาใจออกห่าง แล้วหันกลับไปสนใจความรัก ความสุข และสนใจตัวเอง สิ่งเลวร้ายตรงหน้าก็จะค่อยๆหายไป สรุปก็คือ เรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นอะไร เกิดขึ้นที่ไหน ส่งผลต่อใคร คนคนเดียวที่ได้รับผลของมันก็คือตัวคุณเอง อย่าลืมว่าเมื่อเราสนใจอะไร สิ่งนั้นจะสร้างขึ้นมาเพิ่มตามความคิดของเรา จงจำไว้ว่า คุณไม่อาจกอบกู้โลกได้ ด้วยการมุ่งความสนใจไปที่สิ่งเลวร้าย เพราะถ้าคุณสนใจมัน คุณจะเป็นคนที่ ส่งเสริมให้มันเกิดขึ้นเพิ่มมากขึ้น และในที่สุดมันก็จะชักนำเหตุการณ์ร้ายนั้นเข้ามาสู่ชีวิตคุณ คุณอย่าคิดว่าคุณไม่มีอำนาจใดๆที่จะเปลี่ยนแปลงโลกนี้ได้ แต่ตรงกันข้าม คุณมีอำนาจทุกอย่าง คุณต้องใช้ความคิดที่ทรงพลัง คิดถึงสิ่งที่คุณต้องการเท่านั้น การเสพข่าวลบๆในทุกๆวัน มันจะยิ่งทำให้เรารู้สึกแย่ คุณรู้ไหมว่า เวลามีเหตุการณ์ที่ไม่พึงประสงค์ เหตุการณ์นั้นจะถูกเผยแพร่อย่างรวดเร็ว เพราะทุกคนให้ความสนใจ และกฎแรงดึงดูดจะเริ่มทำงาน โดยการดึงเรื่องราวหรือเหตุการณ์แย่ๆเข้ามาเพิ่มอีก เพราะเขาคิดว่าสิ่งที่คุณสนใจคือสิ่งที่คุณชอบ ฉะนั้นคุณต้องรู้จักวางเฉย อย่าไปใส่อารมณ์ ถอยออกมาตั้งหลักใหม่ แล้วสนใจเฉพาะสิ่งที่เราต้องการ มันเป็นการเปลี่ยนคลื่นความถี่ของพลังงาน และพลังงานนี้จะไหลไปหาสิ่งที่เราสนใจเสมอ เมื่อคุณรู้สึกดี ไม่ใช่เพียงแค่คุณยกระดับตัวเองขึ้น แต่มันเป็นการยกระดับของโลกด้วย และกฎข้อนี้ก็คือการลงมือทำเท่านั้น จะนำไปสู่สิ่งที่เราต้องการได้ เพราะข้อผิดพลาดของคนที่นำกันใช้กฎแรงดึงดูดก็คือเราไม่มีผลลัพธ์ และคุณยังไม่ลงมือทำ คุณจะต้องฝึกความคิดให้ควบคุมได้ เมื่อไหร่ที่เสียงภายในดังกว่าเสียงภายนอก แสดงว่าคุณเป็นนายชีวิตตัวเองแล้ว คุณคือเจ้าชีวิตของคุณเอง โดยมีจักรวาลคอยสนับสนุน ทุกเรื่อง จงรับผิดชอบต่อสิ่งที่คุณกระทำ ทำความเข้าใจและปล่อยวาง จากนั้นให้คุณคิดใหม่ ทำใหม่ คิดถึงแต่สิ่งที่ต้องการและเป็นบวกเท่านั้น รู้สึกถึงสิ่งนั้นและสำนึกรู้คุณที่คุณทำมันสำเร็จ คำถามหนึ่งที่เกิดขึ้นจากหนังสือ The Secret ก็คือ ถ้าคนทุกคนหันกลับมาใช้กฎแรงดึงดูด ดึงสิ่งโน้นสิ่งนี้อยู่ตลอดเวลา ทรัพยากรบนโลกก็คงจะหมดเกลี้ยงไป เพราะมีการ แย่งชิงกันตลอดเวลา แต่คุณไม่ต้องกลัวว่าสิ่งที่คุณต้องการจะหมดไป เพราะทุกอย่างบนโลกใบนี้มีมากมาย เหลือเฟือ เพียงพอกับทุกคนอยู่แล้ว แต่ในโลกของความเป็นจริง ผู้คนคิดว่าไม่มีสิ่งดีๆเพียงพอสำหรับทุกคน ทำให้ทุกคนใช้ชีวิตอยู่บนความกลัว ความโลภ และความคิดที่จำกัด ทำให้พวกเขาได้รับประสบการณ์ที่มีแต่ความอัตคัดขัดสนในชีวิต ซึ่งในความเป็นจริง มีสิ่งดีๆมากมายเกินพอสำหรับทุกๆคน และความอุดมสมบูรณ์จะหลั่งไหลเข้าหาคนที่มีความคิดและจิตใจที่มีความคาดหวังในทางที่ดีเท่านั้น มาถึงตอนนี้คุณรู้หรือยังว่าสิ่งที่เกิดขึ้นบนโลกนี้มีจุดเริ่มต้นจากความคิดและความรู้สึกภายใน ความคิดของคุณมีพลังอำนาจสร้างทุกสิ่ง และความคิดไม่มีขีดจำกัด ฉะนั้นสิ่งที่คุณอยากให้เกิดก็ไร้ขีดจำกัดเช่นกัน และทุกชีวิตถูกกำหนดขึ้นมาให้มีแต่ความอุดมสมบูรณ์พร้อม คุณต้องคิดถึง รู้สึก และเชื่อว่าคุณมีความสมบูรณ์พร้อม และอย่ายอมให้ความคิดขาดแคลนเกิดขึ้นในใจคุณเด็ดขาด เพราะบนโลกนี้ไม่มีอะไรจำกัด แต่ข้อจำกัดอยู่ในใจของเราเอง เมื่อเราเปิดใจให้กับพลังงานสร้างสรรค์ที่ไร้ขีดจำกัด เราจะสามารถเรียกความอุดมสมบูรณ์ให้ปรากฏ แล้วคุณจะมองโลกใบเดิมเปลี่ยนไป เพราะทุกคนเกิดมาโดยได้รับพลังมหัศจรรย์ที่จะสร้างชีวิตของตัวเอง และไม่มีข้อจำกัดว่าเราจะสร้างอะไรให้ตัวเองได้มากแค่ไหน เพราะเราสามารถคิดได้อย่างไร้ขีดจำกัด แต่เราไม่สามารถสร้างชีวิตให้คนอื่นได้ เราคิดแทนใครไม่ได้ แล้วถ้าเราพยายามยัดเยียดความคิดของเราให้คนอื่น เราจะดึงดูดสิ่งนั้นเข้ามาหาเราเอง ฉะนั้นจงปล่อยให้คนอื่นสร้างชีวิตในแบบที่เขาต้องการ เพราะทุกอย่างบนโลกนี้มีเพียงพอสำหรับทุกคน ถ้าตอนนี้คุณยังขาดแคลนหรือยากจน หรือกำลังป่วย นั่นเป็นเพราะคุณไม่เชื่อพลังอำนาจของตัวเอง จักรวาลมีทุกอย่างให้ทุกคน โดยผ่านกฎแรงดึงดูด คุณสามารถเลือกได้ว่าต้องการประสบการณ์แบบไหน ทุกอย่างมีเหลือเฟือและไม่จำกัด และเราทุกคนมีความสามารถที่จะเข้าถึงขุมทรัพย์ที่มองไม่เห็น ผ่านความคิดและความรู้สึกของเรา และนำสิ่งเหล่านั้นมาเป็นประสบการณ์ของเรา ฉะนั้นจงเลือกเพื่อตัวเอง เพราะคุณคนเดียวเท่านั้นที่ทำได้ จงมองเห็นสิ่งที่ดีงาม ปลื้มปิติ และขอบคุณสิ่งที่อยู่รอบๆตัวคุณ และอย่าเสียเวลาไปกล่าวโทษสิ่งที่คุณยังไม่ได้รับ แต่จงชื่นชมผู้คนหรือวัตถุสิ่งของที่คุณมี และปล่อยพลังงานความรักและความสำนึกรู้คุณออกไป แล้วพลังงานความถี่นั้นจะสะท้อนกลับมาหาคุณเอง คุณคงเคยได้ยินมาว่า มนุษย์ทุกคนหรือทุกสิ่งในจักรวาลคือพลังงาน และตัวเราก็คือเสาสัญญาณที่ทรงพลังที่สุด และพลังงานทุกชนิดมีการสั่นสะเทือนอยู่ตลอดเวลา และมนุษย์มีสิ่งมหัศจรรย์คือการรวมศูนย์ของพลังงาน และส่งออกไปในรูปแบบของความคิด และทำให้สิ่งที่คุณต้องการนั้นสั่นสะเทือนเข้ามาหาคุณ เหมือนคุณเป็นแม่เหล็กที่ดึงดูดมันเข้ามาได้ เมื่อคุณต้องการหรือคิดสิ่งใด คุณจะปรับคลื่นความถี่ทันที ทำให้เกิดการสั่นสะเทือนไปยังสิ่งที่คุณต้องการ แล้วสิ่งที่คุณคิดก็จะปรากฏขึ้นในชีวิตของคุณ ซึ่งกฎแรงดึงดูดบอกว่า สิ่งที่เหมือนกันจะถูกดึงดูดเข้าหากันเสมอ ความคิดและความรู้สึก คือตัวสร้างคลื่นความถี่ของแต่ละคน และคุณคือสนามพลังงานที่กำลังเดินอยู่ในสนามพลังงานที่ใหญ่กว่า พลังงานที่ไม่อาจถูกสร้างขึ้น หรือถูกทำลายได้ พลังงานแค่เปลี่ยนรูปแบบไปเท่านั้น และนั่นก็หมายถึงตัวคุณเอง สรุปก็คือทุกสิ่งอย่างที่เกิดขึ้นบนโลกใบนี้ ล้วนเกิดขึ้นจากความคิดของเรา สุขภาพ คุณภาพชีวิต สิ่งแวดล้อม จะดีหรือเลวขึ้นอยู่กับว่าเราให้พลังงานของเราไปในทางที่ดีหรือร้าย เพราะทุกอย่างที่เกิดขึ้น เราคือผู้สร้าง คุณไม่ต้องมองหาวิธีการว่าสิ่งที่คุณต้องการจะได้มาอย่างไร หน้าที่ของคุณคือ คิด รู้สึก เชื่อ และรอรับ จงตั้งมั่นอยู่กับผลลัพธ์สุดท้ายที่ต้องการ หรือภาพสุดท้ายที่คุณจินตนาการ แล้วคุณจะเป็นคนเรียกผลลัพธ์นั้นออกมาหาคุณเอง ให้คุณคิดถึงกฎแรงดึงดูดในฐานะกฎแห่งการเบิกจ่าย กฎนี้ทำให้คุณเบิกจ่ายอะไรก็ได้จากคลังที่ไร้ขีดจำกัด เมื่อคุณปล่อยคลื่นความถี่ที่สมบูรณ์แบบของสิ่งที่ต้องการออกไป ทั้งผู้คน เงื่อนไขต่างๆ สิ่งแวดล้อม และเหตุการณ์ที่สอดคล้องกัน จะถูกดึงดูดเข้ามาหาคุณ และนำสิ่งนั้นมาสู่คุณ คำถามก็คือ ตอนนี้ผลลัพธ์ในชีวิตของคุณดีพอสำหรับคุณหรือยัง ถ้ายัง คุณต้องเปลี่ยนมันเดี๋ยวนี้ เพราะคุณมีพลังอำนาจทั้งหมดอยู่ภายใน และคุณสามารถควบคุมมันได้ ซึ่งคนจำนวนมากรู้สึกว่าชีวิตตัวเองตกเป็นเหยื่อ และชอบใช้อดีตมาเป็นข้ออ้าง คนที่ฝังตัวเองอยู่กับอดีตที่เป็นทุกข์หรือผิดหวัง คือคนที่อธิษฐานขอความทุกข์และความผิดหวังในอนาคต เพราะถ้าคุณมองไม่เห็นอย่างอื่นในอนาคตของคุณ นอกจากความโชคร้าย คุณก็กำลังอธิษฐานขอความโชคร้ายให้อยู่กับคุณ และคุณจะได้รับมันอย่างแน่นอน เพราะเมื่อคุณคิดถึงอดีตที่ยากลำบาก คุณกำลังดึงสถานการณ์ที่ยากลำบากกลับมาสู่ตัวคุณมากขึ้น ในวันนี้จงทิ้งทุกปัญหา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม จงโยนมันทิ้งซะ คุณต้องทำเพื่อตัวคุณเอง จงมุ่งความตั้งใจของคุณไปยังสิ่งที่คุณต้องการ ส่งคลื่นดีๆออกไป เริ่มต้นตอนนี้เลย ปากกาอยู่ในมือของคุณแล้ว และผลงานของคุณก็คือสิ่งที่คุณเลือก ถึงตอนนี้คุณเชื่อหรือยังว่า จักรวาลมีทุกสิ่งมากมายเกินพอ เราสร้างชีวิตที่เราต้องการได้ โดยอาศัยกฎแรงดึงดูด คุณมีอิสระและสามารถหลุดพ้นจากกฎเกณฑ์ทุกอย่างที่ถูกปลูกฝังมา อำนาจในตัวคุณยิ่งใหญ่กว่าอำนาจทั้งปวงในโลกนี้ ฟังถึงตรงนี้ ถ้าคุณคิดว่า ฉันทำไม่ได้หรอก ฉันไม่เข้มแข็งพอ ฉันไม่มีเงินพอที่จะทำแบบนี้ ฉันไม่รวยพอ ฉันไม่ใช่ ฉันไม่ใช่ ประโยคเหล่านี้ ประโยคที่ว่าฉันไม่ใช่ ทุกประโยคที่คุณพูดขึ้นมา คุณกำลังสร้างสิ่งนั้นขึ้นมา คุณต้องรู้ว่าคำพูดของคุณศักดิ์สิทธิ์มากแค่ไหน ทุกครั้งที่คุณพูด จงมีสติ จงหลีกเลี่ยงคำว่า ฉันไม่ใช่ ฉันเหนื่อย ฉันถังแตก ฉันป่วย ฉันแก่ ฉันไม่ดีพอ เพราะสิ่งที่คุณพูดจะได้รับการตอบสนองทันที แต่คุณจงใช้คำว่า ฉันคือ ฉันเป็น ฉันมี หรือฉันกำลังจะได้รับ ต่อท้ายในสิ่งที่คุณอยากเป็น คำที่คุณใช้ตามมากำลังจะถูกสร้างรอคุณอยู่แล้ว เช่น ฉันกำลังได้รับสิ่งดีๆ ฉันมีความสุข ฉันมีเหลือเฟือ ฉันเป็นคนแข็งแรง ฉันคือความรัก ฉันเป็นคนตรงต่อเวลา ฉันเป็นหนุ่มสาวตลอดกาล ฉันได้รับพลังทุกๆวัน ฉันคือคนรวย ฉันคือคนมั่งคั่ง อะไรก็ได้ที่คุณพูดแล้วรู้สึกดี และหยุดพูดแย่ๆใส่ตัวเองสักที จงมองให้เห็นตัวเองในความว่างเปล่า เพราะสิ่งที่คุณคิดอยู่ในใจ มันคือเรื่องจริง ไม่ว่าคุณจะคิดว่าคุณทำได้ หรือคิดว่าคุณทำไม่ได้ สิ่งที่คุณคิดถูกทั้งนั้น เพราะเราเป็นสิ่งมีชีวิตที่ไม่มีขีดจำกัด ไม่มีเพดาน ไม่มีขีดจำกัดของความสามารถหรือความเก่ง เรามีพรสวรรค์และพลังอำนาจในระดับ infinity มาถึงตรงนี้หลายคนคงคิดว่า แล้วฉันจะควบคุมความคิดได้อย่างไร คำตอบก็คือ สติค่ะ เราไม่จำเป็นต้องควบคุมความคิดของเรา แต่เราใช้คำถามแทนได้ เช่น ตอนนี้ฉันรู้สึกดี หรือรู้สึกแย่ ถ้าคุณรู้สึกดี แสดงว่าคุณมาถูกทางแล้ว สรุป ความลับของการเปลี่ยนโลกก็คือ ข้อ 1 ทุกสิ่งคือพลังงาน ตัวคุณเองก็คือพลังงาน และจงส่งพลังงานออกไป ดูดสิ่งต่างๆเข้ามาหาคุณ แล้วใช้พลังงานนำพาคุณไปหาทุกสิ่งที่คุณต้องการ พลังงานที่ไม่อาจถูกสร้างขึ้นหรือทำลายได้ แค่เปลี่ยนรูปลักษณ์ไปเท่านั้น 2. ทุกอย่างเกิดขึ้นจากความคิด คุณคือผู้สร้างชีวิตของคุณเอง อำนาจของคุณอยู่ที่ความคิดของคุณ ฉะนั้นจงมีสติรู้ตัวตลอดเวลา 3. จงเติมสิ่งที่คุณต้องการลงไปบนกระดานชีวิตของคุณ และสิ่งที่คุณต้องทำคือ รู้สึกดีตอนนี้เลย 4. ยิ่งคุณใช้พลังอำนาจในตัวคุณมากเท่าไหร่ คุณยิ่งจะดึงดูดสิ่งที่คุณต้องการและพลังอำนาจเข้ามาหาคุณมากเท่านั้น 5. จงทำในสิ่งที่รัก ถามตัวเองว่าความสุขของฉันคืออะไร ถ้าคุณอยู่กับความสุข คุณก็จะดึงความสุขเข้ามาเรื่อยๆ และมันจะเข้ามาหาคุณตลอดเวลา 6. เมื่อคุณได้เรียนรู้แล้ว จงเลือกสิ่งที่คุณต้องการเท่านั้น เพราะอำนาจทั้งหมดเป็นของคุณ และนี่ก็คือความลับทั้งหมดในหนังสือ The Secret หวังว่าจะมีประโยชน์กับคุณที่เป็นผู้สร้างทุกๆคน อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับฟังหนังสือดีๆ เรื่องราวดีๆ ที่เราจะนำเสนอต่อไปนะคะ หนังสือ The Secret ก็จบลงเพียงแค่นี้ และต่อไปก็จะเป็นหนังสือเสียงเกี่ยวกับความสำเร็จในชีวิตของคนที่ประสบความสำเร็จ อย่าลืมติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ